สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง ครอบครัวผี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
ทีแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมีครอบครัวไหนที่เฮี้ยนได้ยกบ้านหรอกครับ ยังไงก็ไม่น่าจะเป็นผีกันทั้งบ้านในแบบอดัมแฟมิลี่ แต่กับเรื่องที่ผมได้ยินมานี้เฮี้ยนยกบ้านจริงๆครับ ทั้งครอบครัวมีกันแค่สองคนเท่านั้นแต่ก็เฮี้ยนกันเป็นครอบครัวเหมือนกัน ครอบครัวนี้มีแค่ตาผิวกับยายเอิบ เป็นผัวเมียกันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยยังเป็นหนุ่มเป็นสาว คนที่เล่าให้ผมฟังบอกว่าคนที่เล่าให้ฟังต่อต่อกันมาเป็นคุณย่าของเขาเอง คุณย่าไม่ได้เกิดรุ่นเดียวกับสองผัวเมียนี้แต่ก็ฟังมาจากคนอื่นอีกต่อหนึ่งว่า ตอนที่ยายเอิบยังสาวนั้นหน้าตาดีมากสวยกว่าใครในหมู่บ้านใกล้เคียง เป็นที่หมายตาของหนุ่มๆทั้งในหมู่บ้านเดียวกันและใกล้เคียง แต่คนที่มาแรงแซงโค้งกลับเป็นชายหนุ่มจากบ้านใต้ ภาคใต้ของไทยแต่จำไม่ได้ว่าเป็นคนจังหวัดอะไร ก็คือตาผิวนั่นเองครับ ไม่มีใครรู้ที่มาว่าทั้งสองคนมาพบรักกันได้ยังไง แล้วทำไมยายเอิบถึงมาเลือกตาผิว ทั้งทั้งที่ชายหนุ่มที่เข้ามาให้เลือกแต่ละคนทั้งหล่อและดูดีมีชาติตระกูลกว่าตาผิวตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ละคนมีพ่อรวยๆกันทั้งนั้น ยิ่งชายหนุ่มที่อยู่อีกฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามีสวนผลไม้ไม่รู้กี่ไร่ต่อกี่ไร่ ยายเอิบก็ไม่สนแต่กลับมาลงเอยที่ตาผิว หนุ่มรับจ้างพเนจรหาเช้ากินค่ำ เมื่อมาอยู่ด้วยกันทั้งคู่เลือกที่จะมาอยู่บ้านชั้นเดียวใต้ถุนสูงหลังเล็กๆย่านนนทบุรีซึ่งเป็นบ้านที่พ่อและแม่ยายเอิบทิ้งไว้ให้ ในแถบนั้นปัจจุบันเรียกกันว่าซอยโรงน้ำแข็ง เพราะเคยเป็นย่านโรงงานผลิตน้ำแข็งก้อนและบดเป็นน้ำแข็งป่นส่งขาย ก่อนที่จะมีน้ำแข็งยูนิตที่สะอาดและถูกอนามัยกว่าออกมาตีตลาด แต่ในตอนนั้นทั้งแถบเต็มไปด้วยป่าหญ้าสูงท่วมหัวริมทางเดินจะมีต้นมะขามเทศ และต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ประปราย แล้วบ้านของตาผิวกับยายเอิบก็ปลูกอยู่เยื้องๆกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ห่างจากทางเดินหลักเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร ทั้งสองช่วยกันทำมาหากินหาเช้ากินค่ำจนไม่นานก็มีเงินเก็บเผื่อเอาไว้สำหรับลูกที่จะเกิดในอนาคต แต่ไม่รู้ว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของคนทั้งสอง ลูกที่พวกเขาตั้งตารอคอยไม่มีวี่แววที่จะมาเกิดสักทีทำให้ทั้งคู่เริ่มถอดใจ ด้วยความที่ไม่มีลูกทำให้ยายเอิบไม่ทรุดโทรมลงไปเท่าไหร่ หน้าตายังคงสดใสเหมือนก่อนที่จะมาอยู่กินกับตาผิวไม่มีผิด ทำให้ชายหนุ่มที่ผ่านไปมาชำเลืองมองกันจนเหลียวหลัง ยิ่งไปกว่านั้นยายเอิบมีอาชีพขายขนมถ้วยตะไลหน้ากะทิที่คนแถวนั้นรู้จักเป็นอย่างดี ทำให้ยายเอิบขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทุกวันไม่เคยต้องหาขนมออกไปไกลจากบ้านมากมายนักขนมก็หมดอย่างรวดเร็ว เพราะชายหนุ่มที่มารุมจีบรุมซื้อนั่นเอง วันไหนที่เป็นวันพระ ตาผิวจะเป็นคนหาขนมข้ามฝั่งจากบ้านไปวัดที่อยู่ในซอยเยื้องๆกันเพื่อไปขายให้กับคนที่จะเข้ามาทำบุญ ตาผิวเลยเริ่มระแคะระคายเรื่องบรรดาแฟนคลับขนมถ้วยของยายเอิบ ผมลืมเล่าไปครับว่าตาผิวทำอาชีพรับจ้างทั่วไปครับทั้งขึ้นมะพร้าวถางหญ้าตัดต้นไม้ หรือถอนและสารพัดงานหนักที่ได้เงินเยอะๆแต่งานเบาก็ไม่เกี่ยง แต่จะไม่ค่อยรับทำเท่าไหร่เพราะงานเบาเงินค่าตอบแทนก็จะน้อยตามไปด้วย ตาผิวเป็นคนขยันทำมาหากินรักมีมากเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หาได้ก็จะนำมาให้ยายเอิบเป็นคนเก็บไว้ทั้งหมด พอมาถึงตอนที่ตาผิวเริ่มเห็นว่ายายเอิบมีชายหนุ่มมารุมตอมก็เริ่มไม่พอใจ นี่ผมกำลังเล่าถึงตอนที่ทั้งคู่ยังไม่แก่นะครับไม่งงใช่ไหมครับ หลายครั้งเข้าตาผิวถึงกับทิ้งงานที่รับจ้างเอาไว้เพื่อมานั่งเฝ้ามีขายของ เวลามีหนุ่มๆเข้ามาป้อก็ทำท่าไม่พอใจ เดินเข้ามาทำท่ากวนใส่คนที่มาซื้อของแล้วปากยื่นปากยาวมาแซวยายเอิบ เป็นแบบนี้อยู่นานจนต่างคนต่างชินอยู่กันไปก็ทะเลาะกันไปตามประสาผัวผัวเมียเมียที่อยู่กันตามลำพังไม่มีลูกไม่มีหลาน อ้อผมลืมเล่าไปอีกเรื่องครับ ยายเอิบเองก็ตัวคนเดียวมาตั้งแต่เป็นสาวเหมือนกันครับพ่อกับแม่แกล้มหายตายจากกันไปหมดแล้ว ทิ้งไว้ให้เพียงเงินทุนเล็กๆน้อยๆกับวิชาการทำขนมไทย ที่ถ้าคนไหนได้ลองชิมต่างพากันติดใจกันเป็นแถบๆผมเลยสงสัยว่าตาผิวมาติดยายเอิบเพราะขนมถ้วยหรือเปล่า ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมา ตาผิวไม่ค่อยไว้ใจยายเอิบเท่าไหร่กลัวอยู่ตลอดว่ายายเอิบจะทิ้งแกไปหาชายคนใหม่ ที่พร้อมมากกว่าแกทั้งหน้าตาและฐานะ แต่ยายเอิบไม่เคยคิดแบบนั้นเลย ด้วยความที่เป็นแม่ค้าเลยทำให้ยายเอิบเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีช่างพูดช่างเจรจา บวกกับหน้าตาที่ดียิ้มแย้มขนมถ้วยของยายเอิบจึงขายหมดทุกวัน วันไหนที่เกิดไม่สบายลุกขึ้นมาทำไม่ไหวลูกค้าถึงกับเดินมาตามถึงบ้านกันเลยทีเดียว หลายสิบปีผ่านไปยายเอิบกับตาผิวก็ใช้ชีวิตกันตามปกติแต่ตาผิวไม่เคยหายระแวงยายเอิบทั้งๆที่หนียานกันไปหมดแล้ว ส่วนยายเอิบนั้นก็ไม่เคยมีใจให้ใครทำขนมถ้วยขายต่อไปตั้งแต่สาวยันแก่ผมขาวทั้งหัว แล้ววันหนึ่งที่ท้องฟ้าแจ่มใสก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น เช้าตรู่ของวันเกิดเหตุยายเอิบหาบขนมออกมาขายตามปกติ วันนั้นตาผิวนอนพักอยู่กับบ้านเพราะเหนื่อยจากการที่ต้องรับจ้างขนของให้นายจ้างจนดึก แล้วยังตื่นมาช่วยยายเอิบเตรียมขนมไปขายจึงขอนอนพักผ่อนอยู่กับบ้านเดี๋ยวสายๆจะไปช่วยหาบกลับบ้านตอนที่ขายขนมหมดแล้ว ยายเอิบแกก็ขายขนมถ้วยของแกไปตามปกติ อยู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุราวสิบห้าปีวิ่งเข้ามาหาแล้วเรียกยายเอิบว่าแม่ ยายเอิบเห็นว่าเป็นเด็กด้วยความใจดีก็ตอบรับ ว่าไงลูกกินขนมไหมเดี๋ยวฉันหยิบให้กิน แล้วแกก็หยิบขนมถ้วยให้เด็กคนนั้นถ้วยหนึ่ง ไม่นานก็มีผู้ชายเดินตามมาคิดว่าน่าจะเป็นพ่อเด็ก พ่อมากินขนมถ้วยที่แม่ทำสิอร่อยมากเลย ชายคนนั้นเดินเข้ามาแล้วยิ้มให้ยายเอิบลูบที่หัวลูกสาวตัวเองเบาๆ ลูกผมทานไปกี่ถ้วยแล้วครับผมจะได้จ่ายเงิน ชายคนที่เป็นพ่อของเด็กคนนั้นอายุน้อยกว่ายายเอิบอย่างเห็นได้ชัด เด็กสาวคนนั้นก็ดูแล้วว่าเป็นรุ่นหลานด้วยซ้ำ แต่ยายแกก็ไม่ได้สนใจอะไร แกเองก็เอ็นดูเด็กๆอยู่แล้ว เพราะอย่างที่บอกครับว่าแกไม่มีลูกไม่มีหลาน เวลานั้นตาผิวที่เดินถือมีดไดหญ้าอันขึงออกมาเพื่อจะเอามาถางหญ้าให้คนที่ว่าจ้างแถวๆนั้นก็เห็นเหตุการณ์เข้า เลยเกิดการเข้าใจผิดว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของยายเอิบกับผู้ชายคนนั้นจริงๆ ตาผิวแกคิดว่าคงแอบไปได้เสียกันมาจนลูกโต แล้วให้เด็กอยู่กับพ่อ ตาผิวไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่คิดแม้แต่จะถามมีแกให้รู้เรื่อง เดินตรงเข้าไปเงื้อมีดไดหญ้าแล้วตะโกนว่า อีเอิบนี่มึงบังอาจมีชู้จนลูกโตป่านนี้แล้วเหรอ ยายเอิบหันมาตามเสียงเห็นตาผิวกำลังทำท่าจะฟัน แกเลยยกมือขึ้นมาบังตามสัญชาตญาณ ตาผิวฟันยายเอิบอย่างแรงแต่มือที่ยายเอิบยกมาป้องเอาไว้จึงช่วยไว้ได้ มีดที่ฟันลงมาทำให้นิ้วชี้ข้างขวาของยายเอิบขาดกระเด็นออกไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นที่แกชอบหาบขนมถ้วยมาเป็นประจำเลือดสาดกระจายไปทั่วบริเวณ ตาผิวจับมือยายเอิบทั้งลากทั้งจูงกันกลับไปที่บ้านตาผิวโมโหจนไม่ฟังที่ยายเอิบพยายามจะบอก อย่าพี่อย่า ยายเอิบร้องห้ามตาผิวที่เงื้อมีดจะฟัน ตาผิวฟันยายเอิบเข้าอีกทีที่คอไม่ขาดแต่ก็ตายทันที ตาผิวเสียใจมากที่ยายเอิบตายแกก็เลยฆ่าตัวตายตามกันไปในบ้านหลังนั้น ชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แต่ก็พอรู้ได้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น พอเสียงโวยวายเงียบลงก็พากันขึ้นไปดู เห็นตาผิวและยายเอิบนอนจมกองเลือดตายอยู่บนบ้านเลยแจ้งตำรวจ แล้วก็นำศพของทั้งคู่ไปที่วัดเพื่อบำเพ็ญกุศล หลังจากนั้นไม่นานก็มีแม่ค้าขนถ้วยเจ้าเกิดขึ้นเป็นหญิงวัยกลางคนที่อยู่บ้านในซอยวัดฝั่งตรงข้าม หญิงคนนี้ชื่อป้าน้อย ป้าน้อยหาบขนมขายเรื่อยมาจนถึงใต้ต้นไม้ใหญ่ที่นิ้วของยายเอิบโดนตัดขาดแล้วทิ้งเอาไว้ ไม่มีใครรู้ป้าน้อยเองก็ไม่เคยรู้ว่าเคยเกิดอะไรใต้ต้นไม้ต้นนี้ ป้าน้อยหยุดพักเหนื่อยใต้ต้นไม้ใช้ร่มใบที่หนาเพื่อบังแดด ลมที่โชยเอื่อยๆทำให้ป้าแกรู้สึกดีขึ้นไม่น้อยพอหายเหนื่อยป้าน้อยก็ลุกขึ้น เตรียมหาบขนมไปเดินเร่ขายต่อ แต่ก็มีลูกค้าผ่านมาพอดีเลยไม่ต้องเดินไกลนั่งขายใต้ร่มไม้นั้น ขนมถ้วยกระทงหนึ่งครับ ลูกค้าคนหนึ่งสั่งขนมกับป้าน้อย ทำไมหน้าขนมถึงเป็นรูแบบนี้เนี่ย ป้าน้อยร้องออกมาเมื่อเห็นว่าขนมถ้วยที่เหลืออยู่หน้าถูกจิ้มเป็นรูเต็มไปหมดขายต่อไม่ได้ต้องกลับบ้านไปทั้งๆที่ยังขายขนมไม่หมดเลยต้องนำมากินเองบ้างให้เด็กๆแถวบ้านไปบ้าง วันรุ่งขึ้นป้าน้อยทำขนมออกขายเหมือนเคยหาบขายไปเรื่อยๆจนมาหยุดพักที่ใต้ต้นไม้ต้นเดิมอีก พอลูกค้ามาซื้อก็พบว่าหน้าขนมโดนจิ้มเป็นรูอีกเหมือนเคย ทีแรกแกก็งงๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนมีคนแถวนั้นที่รู้เรื่องมาทัก นี่ป้าต้นไม้ต้นนี้เขาไม่มานั่งเล่นกันหรอกนะ รู้หรือเปล่าว่าเคยมีผัวแก่เมียเฒ่าคู่หนึ่งมาทะเลาะกันที่นี่แล้วก็พาไปฆ่ากันตายที่บ้านหลังนั้นน่ะ คนที่เล่าก็ชี้มือไปที่บ้านของตาผิวกับยายเอิบ และหยุดไปพักหนึ่งมือยังชี้ตรงไปที่บ้านตรงหน้าต่างที่เปิดอยู่ นั่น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 ไงอยู่ไม่ได้แล้วกูไปก่อนนะป้า แล้วชายคนนั้นก็โกยอ้าวไปอย่างเร็วทิ้งให้ป้าน้อยยืนงงอยู่ตรงนั้น ป้าน้อยเลยลองเหลือบตามองไปที่หน้าต่างบ้านที่เปิดค้างอยู่ตามที่ชายคนนี้ชี้ไปตอนแรก ก็เห็นเงามืดมืดทึมๆของคนแก่คนหนึ่งที่มีเลือดโชกอยู่เต็มหน้า ป้าน้อยกระพริบตาแล้วลองมองอีกทีก็ไม่เห็นอะไรนอกจากหน้าต่างที่เปิดทิ้งเอาไว้ แกเลยหันกลับมาหาบขนมถ้วยที่หน้าโดนจิ้มเป็นรูกลับบ้าน วันต่อมาป้าน้อยก็หาบขนมมาขายและหยุดพักที่ใต้ต้นไม้ต้นเดิมอีก คราวนี้แกไม่ได้มีมาแต่ขนมถ้วยแต่ยังมีขนมชั้นถั่วแปบและขนมกล้วยมาด้วย ปรากฏว่าขนมถ้วยก็ถูกจิ้มเป็นรูอีกเหมือนเดิม แต่ขนมอื่นๆยังขายได้เพราะไม่โดนจิ้มจนเป็นรูเหมือนขนมถ้วย ป้าน้อยเลยพอได้กำไรบ้างหลังจากที่ต้องขาดทุนมาสองวัน หลังจากนั้นมาป้าน้อยมักจะนำขนมถ้วยมาวางไว้ใต้ต้นไม้ ให้ยายเอิบจิ้มเล่นสองถ้วยทุกครั้งที่แวะมาพักที่นี่ ป้าน้อยเคยลองจ้องดูขนมถ้วยที่วางไว้ใต้ต้นไม้ว่ายายเอิบแกจะมาจิ้มตอนไหนก็ไม่เห็นสักที แต่พอมีลูกค้ามาซื้อของหันไปแวบเดียวหันกลับมาอีกทีขนมถ้วยที่วางไว้ก็เป็นรูเต็มไปหมด แถมบางครั้งป้าน้อยยังได้ยินเสียงหัวเราะชอบใจของยายเอิบด้วยครับ สงสัยแกจะมีความสุขที่ได้จิ้มหน้าขนมถ้วยเล่นมั้งครับ ส่วนบ้านหลังนั้นก็ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปเพราะเขาว่ากันว่าตาผิวแกห่วงบ้านเหลือเกิน เคยมีคนพยายามจะขึ้นไปปิดหน้าต่างที่เปิดทิ้งเอาไว้ตั้งแต่แกกับยายเอิบตายใหม่ๆ ก็ขึ้นไปไม่พ้นบันไดขั้นที่สามสักที มีอันต้องตกต้องลื่นลงมาทุกครั้งบางคนแค่เดินผ่านไปแล้วสายตาเหลือบไปมองตรงหน้าต่าง ก็จะเห็นตาผิวมองจ้องลงมาสบตาด้วยหลายครั้งจนไม่มีใครกล้าเฉียดไปใกล้ เรื่องตาผิวกับยายเอิบถูกเล่าต่อๆกันมาจนถึงยุคที่ความเจริญเริ่มเข้าไป บ้านหลังนั้นก็ถูกรื้อถอนเพื่อนำที่มาสร้างเป็นโรงน้ำแข็งที่ผมบอกไปแล้วในตอนแรก ได้ยินมาว่ากว่าจะถอนเสาบ้านออกมาได้นี่ ต้องเรียกอาจารย์มาหลายสำนักช่วยกันทำพิธีขอให้ตาผิวแกยอมให้รื้อถอนบ้าน พอถอนเสาออกมาได้ทั้งหมดก็จะทำบุญใหญ่เพื่ออุทิศให้แก่เจ้าของบ้านและผู้คนที่ตายไปแล้ว ในบริเวณนั้นทั้งหมดทีเดียว แต่ต้นไม้ที่นิ้วยายเอิบตกอยู่ไม่ได้โดนตัดไปด้วย เพราะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่มานานเลยปล่อยเอาไว้อย่างนั้น ต้นไม้ต้นนี้อยู่ด้านหน้าของโรงน้ำแข็งเป็นที่จอดรถขนของเพื่อหลบแดด คนขับรถที่ชอบงีบหลับอยู่บนรถก็ไม่ไหวต้องสะดุ้งตื่นมาเพราะรู้สึกว่ามีคนจี้เอวเล่น แล้วตามมาด้วยเสียงหัวเราะชอบใจจนทนไม่ไหว ต้องลงมาจากรถ ปัจจุบันนี้โรงน้ำแข็งเหลืออยู่ไม่มากแล้วครับ เพราะจะขายได้เฉพาะน้ำแข็งก้อนใหญ่และน้ำแข็งป่นสำหรับแช่ของเท่านั้น สมัยนี้ผู้คนหันมาบริโภคน้ำแข็งยูนิตกันหมดแล้ว และอีกอย่างคงไม่มีบ้านไหน ไม่มีตู้เย็นใช่ไหมครับ สำหรับเรื่องตาผิวกับยายเอิบนั้นคนรุ่นใหม่ไม่มีใครรู้จักแล้วครับ จะพอรู้บ้างก็รุ่นปู่รุ่นย่าที่เล่าให้ลูกๆหลานๆฟังตอนที่งองแงไม่ยอมหลับยอมนอนเท่านั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องโหลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ